ก็วันนี้เรามาเช็ค เช็คภาพและเสียงที่เราจะนำเสนอในวัน ที่จะมีการเสนอนะครับ เรื่องของกลยุทธ์การตลาดนะครับ ในการไปค้นหาปัญหาของร้านหรือองค์กรที่พบนะครับ แล้วมาแก้ใช้กลยุทธ์ในการตลาดแก้ยังไงสำหรับในส่วนของผมเนี่ยผมใช้ร้านสายันฟาร์ม ซึ่งขายมูลปุ๋ยไส้เดือน ปุ๋ยมูลไส้เดือนแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามบ้านนาดี เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ที่สามบ้านนาดี ตำบลซับมะเกิด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว รหัสไปรษณีย์สองเจ็ดสองหกศูนย์ เบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด หกแปดสองหนึ่งสี่ศูนย์สี่ นี่คือสายันฟาร์มเจ้าของคนนี้นะครับ นี่คือหน้าร้านของเรานะครับ หน้าร้านของเราก็จะมีการโชว์สินค้าที่เรามีก็คือโลโก้คุณลักษณะภาพถ่ายต่างๆ เป็นการดีไซน์นะครับ แต่ก็ยังไม่หลากหลาย อันนี้คือปัญหาที่เราพบก็คือ เราใช้กลยุทธ์การตลาดนำปัญหามาแก้ไขประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงของร้านสายันฟาร์มที่เป็นร้านขายปุ๋ยมูลไส้เดือน ขอเชิญพบกับเครื่องมือใหม่ๆ รวมทั้งมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญและข้อมูลเชิงลึกที่นำไปใช้ได้จริงที่จะช่วยให้คุณทำการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาหลักของร้านนะครับ คือสร้างร้านค้าออนไลน์ของร้านสายันฟาร์มนะครับ เพราะว่าสินค้าของสายันฟาร์มมีการขายเกิดขึ้นนะครับ มีสินค้าปุ๋ยมูลไส้เดือนที่ผลิตจากมูลไส้เดือน ที่เป็นจุดแข็งของสินค้า ที่ปลอดสารพิษมีเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ใช้สำหรับบำรุงพืชไร่ พืชสวน นาข้าว เพาะชำกล้าไม้และสามารถรักษาดินไม่ให้เสื่อมโทรมได้ ต้องการทำการจำหน่ายทางการตลาดนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่า เกิดรายได้สร้างความยั่งยืนสู่ความมั่งคั่ง และมีความหวังจะนำไปสู่สินค้าส่งออกได้ในอนาคต แต่ยังสร้างร้านค้าออนไลน์ไม่ได้ วิธีการแก้ไขปัญหาหลัก ได้แก่ใช้การสมัครเพื่อเปิดร้านค้าออนไลน์กับเว็บไซต์ ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม หรือที่เรียกว่าร้านไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็มีเว็บไซต์ เป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือได้ ซึ่งดูได้จากจำนวนผู้ชมมีมากเป็นการใช้ ตัวชี้วัดด้านปริมาณจากจำนวนผู้เข้าใช้งานในเว็บไซต์จึงสรุปได้ว่ามีความน่าเชื่อถือและสามารถนำมาเป็นหนทางแก้ปัญหาหลักนี้ได้ ปัญหารองที่พบคือการโปรโมทสินค้าในตลาดออนไลน์ทางเพจ Facebook ต้องใช้การโปรโมทโฆษณาสินค้าจะมีการยิง ad โฆษณาซึ่งต้องใช้เงินเป็นค่าใช้จ่ายในการยิง ad เพจ Facebook แต่ละครั้งมีความสิ้นเปลืองและขาดความรู้ การจัดการกับปัญหารอง นะครับ เมื่อเปิดร้านค้าออนไลน์เปิดเว็บไซต์ Thailand Postmart เว็บไซต์ thailand postmart ดอท คอม เรื่องที่พบคือการนำเสนอสินค้า ปุ๋ย มูลไส้เดือนของร้าน ยังขาดวิธีการออกแบบหรือดีไซน์ไม่สวยงาม ยังขาดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอกับร้านตนเองซึ่ง สินค้าของเราก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แต่ยังนำคุณค่าที่มีอยู่ ของมันส่งต่อถึงผู้บริโภคยังไม่ดีพอ และคุณประโยชน์มากมายที่จะต้องการจะนำเสนอกับผู้ที่ได้รับรู้ พบเจอเกิดถูกตาต้องใจเป็นจุดเด่นเป็นจุดขาย ของร้านของเราจะต้องมีวิธีการนำเสนอการขายในตลาดออนไลน์ซึ่ง ร้านค้าที่เราสมัครจากเว็บไซต์ Thailand Postmart นี้ก็ตอบโจทย์กับสินค้าเราได้ มีการเสนอมีการสอนการเสนอรายละเอียดสินค้า ข้อมูลต่างๆของสินค้า การสร้างการนำเสนอสินค้าให้ครบถ้วน เพียงแค่ เราใส่ใจและ ตั้งใจทำตามคลิปวิดีโอที่สอนก็สามารถจะแก้ปัญหารองนี้ได้ หน้าหลักนะครับหน้าหลักของเว็บไซต์ thailand postmart ดอท คอม ของดีทั่วไทยส่งให้ถึงมือ นี่ของนี่ร้านสายันฟาร์ม หน้าเว็บไซต์หน้าเพจ เว็บไซต์นะครับก็จะมีชื่อร้านและที่อยู่ของร้าน อันนี้หน้าต่างแรก ทีนี้คือเรามาดูสิ่งที่ผ่านมาก็เราเคยส่งสินค้าผ่านไปรษณีย์ไทย ผ่านร้าน Thailand Postmart นะครับ ก็คือร้านไปรษณีย์ไทยเนี่ยมันจะเป็นเครือข่ายของ Thailand Postmart นะครับมันมีวิธีการจดทะเบียนร่วมกันทำ นิติกรรมร่วมกันในเรื่องการส่งของรับเงิน ของลูกค้ารับที่ปลายทาง นะครับ นี่ผมส่งไปที่จังหวัดปทุมธานีให้ อาจารย์พิมลวันอาจารย์ นะครับพิมพันธ์พิมลรัตน์โทษทีอ่านชื่อผิด ท่านเป็นอาจารย์สอนผมและท่านก็เป็น เป็นอาจารย์นั่นเกษตรเกษตรศาสตร์คณะเทคโนโลยีการเกษตรอยู่ ธัญบุรีนะครับ ผมก็จะส่ง ปูนเอ่อปุ๋ยมูลไส้เดือนไปให้ท่าน เข้าห้องแลบเพื่อตรวจสอบ วัตถุ หรือเคมีที่ตกค้างอยู่ในปุ๋ยนะครับ อันนี้คือ เราได้ส่งผ่านสินค้า ผ่านร้านค้าไทย ไทยแลนด์โพสต์มาร์ทโดยผ่านไปรษณีย์ไทยครับ ขั้นตอนการจดทะเบียนมีอยู่นะครับแต่วันนี้เราไม่เราจะขอผ่านไป และอีกอันหนึ่งเราก็ส่งของไปที่จังหวัดนราธิวาส ส่งปุ๋ยนะครับใส่แพ็คเป็น พัสดุไปรษณีย์ไปนะครับ อันนี้คือรีวิวสินค้าที่เราทำรีวิวนี่เป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอความหลากหลายของสินค้า แต่ยังไม่ดีพอแต่เราต้องพัฒนาต่อแต่มันมีช่องทางการทำเพียงแต่เราไปศึกษา ใน YouTube ที่ผมเคยบอกก่อนว่าหน้านี้แล้วว่ามันมีการสอน ต่อมาคลิปวิดีโอการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดนี่แหละที่ผมจะแนะนำนะครับ สักครู่ครับ อันนี้มันเปิดเว็บไซต์นะครับแต่ผมจะเปิดใน วิดีโอที่ผมทำสั้นนิดหนึ่งนะครับ มาเชิญชมครับ
เราสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ
เริ่ม
สวัสดีค่ะ มาเพิ่มช่องทางการขายสินค้าออนไลน์ของคุณกับเว็บไซต์ Thailand Postmart ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน และที่สำคัญสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ลงสินค้าได้ไม่จำกัดจำนวนชิ้น ถ้าสนใจมาเปิดร้านค้าออนไลน์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการเปิดร้านค้าออนไลน์กับเรา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้การสั่งซื้อสินค้าบนเว็บไซต์ Thailand Postmart กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ เราเข้ามาที่เว็บไซต์ Thailand Postmart ที่เราคุ้นเคยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นสินค้ามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของดีนะคะ จากทั่วประเทศไทยไว้เลยค่ะ วันนี้นะคะเท่าที่ดูเนี่ยสิ่งที่เราอยากได้ก็คือ นี่เลยค่ะ เราสนใจน้ำมันหอมระเหยนะคะ เราก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะจะมีให้เราเลือกกลิ่นนะคะ ว่าเราอยากได้กลิ่นไหนนะคะ การค้าขายนะคะ ทุกร้านย่อมอยากให้เกิดออเดอร์ขึ้นใช่ไหมคะ มาเรียนรู้กันว่าเมื่อมีออเดอร์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับออเดอร์เหล่านั้นยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ thailandpostmart dot com slash backend นะคะ หน้าที่เราคุ้นเคยค่ะ จากนั้นนะคะล็อกอินเลยค่ะ กดเข้าสู่ระบบค่ะ เราจะพบกับหน้าร้านค้าของเรานะคะ เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นรายได้รวมทั้งหมดนะคะ รายการสั่งซื้อทั้งหมดจำนวนสินค้าทั้งหมด และจำนวนสินค้าค้างส่งนะคะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอกับยอดขายและสินค้าขายดีของร้านเราค่ะ และท้ายสุดนะคะจะเป็นความคิดเห็นจากลูกค้านะคะ เรียกได้ว่าหน้าร้านนี้ของเรานะคะ จะบอกข้อมูลทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับร้านเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หากเราอยากรู้ว่าเมื่อมีออเดอร์เกิดขึ้น เราจะทำยังไงต่อนะคะ กดที่คำสั่ง
วิธีการลงสินค้าบนเว็บไซต์ Thailand Postmart ขั้นตอนแรกให้เข้ามาที่เว็บไซต์หลังบ้านหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์มาร์ท ดอท คอม สแลช แบ็กเอนด์ จากนั้นให้ใส่ username และ password ที่ได้ลงทะเบียนไว้ตอนสมัครร้านค้าได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้ว ก็จะเห็นหน้าร้านค้าของเรา ซึ่งหน้านี้จะเป็นหน้าที่ใช้จัดการข้อมูลทุกอย่างของร้านค้านะคะ
ครับ นี่คือ กลยุทธ์ทางการตลาดที่เกิดขึ้นกับร้านค้า สายันฟาร์มนะครับ ขายมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการนำเสนอเรื่องที่สองนะครับ คือ งานที่สองคือประวัติร้านค้า ประวัติร้านขายสินค้าที่น่าสนใจนะครับ มีสองร้านได้แก่ร้านสายันฟาร์ม สายันฟาร์มและ ร้านวีทีแหนมเนือง แต่ละร้านมีวิสัยทัศน์ภารกิจและวัตถุประสงค์ จากการลงขายในเว็บไซต์ Thailand Postmart มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือนี่คือร้าน สายันฟาร์มของเรานะครับ จากเว็บไซต์ Thailand Postmart มีการแชร์ร้านค้าได้ เป็นร้านค้าที่หนึ่ง เราจะขอยกตัวอย่างร้าน สายันฟาร์มอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว อันคือ หน้าต่างของ หน้าร้านเราที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีให้เราค้นหา อันนี้คือตัวอย่างเพราะผมยังไม่ได้ รับการยืนยันนะครับ แต่ผมก็เปิดสมัครแล้วนะครับ รอการยืนยัน สิบสี่ วัน นะครับ เราก็ดีไซน์ภาพของเราไปก่อน ค่อยๆพัฒนาขึ้นไป แต่มันมีช่องทางให้เราทำอยู่แล้วครับ วิสัยทัศน์และภารวิสัยทัศน์ภารกิจและวัตถุประสงค์ร้านสายันฟาร์ม จำหน่ายปุ๋ยมูลไส้เดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภารกิจเพื่อส่งเสริมการตลาดตามเป้าหมาย การค้าของการค้าขายของโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่มีวัตถุประสงค์ ต้องการแก้ไขปัญหาที่พบคือ เรื่องราวการนำเสนอสินค้าปุ๋ยมูลไส้เดือนของร้านสายันฟาร์มที่ยังขาดวิธีการใช้งานที่ ไม่แนบเนียนและไม่สวยงามยังขาดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ ซึ่งปูนปุ๋ยมูลไส้เดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพแต่ยัง นำคุณค่าที่มีอยู่ให้มันออกเสนอสู่บริโภคไม่ดีพอและคุณประโยชน์มากมายที่ต้องการ จะนำเสนอผู้ที่ได้รับการสื่อสารช่องทางการตลาดออนไลน์ มีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นว่า มีร้านค้า ไว้จำหน่ายสินค้าของตนเองและออกสู่ตลาด ที่จะกว้างขึ้นและได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนั้นร้านค้าของเราจะต้องมีกลยุทธ์การตลาด ออนไลน์ซึ่งเว็บไซต์ Thailand Postmart ตอบโจทย์กับการตลาดออนไลน์ ของเราได้ดี ขึ้นนั้น การเสนอรายละเอียดสินค้าของข้อมูลต่างๆของสินค้าปุ๋ยมูล ไส้เดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงต้องการนำเสนอสินค้าให้ครบถ้วน นะครับ อันนี้คือตัวอย่างร้านที่สองร้าน วี ที แหนมเนือง จำหน่ายอาหารเวียดนาม ยกตัวอย่างร้านที่สองมาเป็นข้อเปรียบเทียบ นะครับประโยชน์ของแหนมเนืองอาหารเวียดนาม แหนมเนืองประโยชน์เน้นๆคือ keyword สำคัญของเขา ดีไซน์ภาพก็สวยนะครับเตะตาต้องใจผู้รับชม ให้เห็นเกิดความ อยากเข้าไปดูเข้าไปชม นะครับ อันนี้คือ ร้านที่สำเร็จมาแล้วนะครับการใช้ภาพนำเสนอที่ครบถ้วนตรงกับวัตถุประสงค์ของสินค้าเขา นะครับมันก็จะมีรายละเอียดสินค้าต่างๆที่ใช้วัตถุดิบที่ใช้ นะครับมันก็มีข้อมูลครบถ้วน นะครับอันนี้คือทำเขาทำสำเร็จ มาดูต่อวิสัยทัศน์ภารกิจและวัตถุประสงค์ของร้านวีทีแหนมเนือง ร้านวีทีแหนมเนือง มีภารกิจขายอาหารเวียดนามที่มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองโดยเฉพาะมีต้นกำเนิดมาจากบรรพบุรุษชาวเวียดนาม แล้วสูตรอาหารก็ได้ตกถึงยุคลูกยุคหลาน ทำให้ลูกหลานตระหนักถึงสูตรอาหารจึงได้จัดสรรให้เกิด มูลค่าเพิ่มมีประโยชน์กับผู้บริโภคมีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นความยั่งยืนของสินค้า ได้มีการกำหนดคำสำคัญว่าและได้มีการกำหนดคำสำคัญหรือ keyword ที่ครับว่า วี ที แหนมเนืองประโยชน์เน้นๆจึงเป็นวัตถุประสงค์ที่เน้นประโยชน์ต่อลูกค้า นะครับ ความหลากหลายในคนในการโฆษณาสินค้าของร้าน วี ที แหนมเนือง นะครับ ความหลากหลายคือรายละเอียดครบถ้วน รายละเอียดครบถ้วนมี วิธี การส่ง ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ ร้านดังอาหารเวียดนาม อายุการเก็บรักษา เงื่อนไขการจัดส่ง สินค้าประกอบด้วย วี จี แหนมเนืองหนึ่งชุด อันนี้โปรโมชั่น หมูยอจำนวนสิบไม้ ชุดผัก ชุดน้ำจิ้ม ในวงเล็บน้ำจิ้มพริก ถั่วป่น และแผ่นแป้งห่อแหนมเนืองหนึ่งชุดนะครับ พื้นที่ในการจัดส่งนะครับ แล้วก็แท็กเนี่ย แท็กสำคัญนะครับ แท็กเนี่ย keyword ที่สามารถจะสืบค้นได้ใน Google นะครับ พวกนี้มันจะจับในเว็บไซต์ พอค้นหาใน Google เขาเจอเราคีย์พวกนี้ขึ้นไป มันก็จะทำให้ขึ้นหน้าจอแรกๆ บรรทัดแรกๆ คนก็จะเข้าไปนะครับ ง่ายขึ้น เขาเรียกว่ามันเกิดจากการเข้าชมพวกนี้และการคลิกคีย์ของลูกค้า รายละเอียดสินค้าวิธีแหนมเนืองนี่ก็คือสิ่งต่างๆมันครบถ้วนนะครับ เพราะว่านี่ก็ที่สำคัญนะตัวเนี้ยผมยกตัวอย่างที่สำคัญคือมีวิดีโอแสดงถึงการบรรยายถึงความเป็นมาเป็นไปของอาหารเวียดนามแหนมเนืองตัวนี้นะครับ แล้วก็รีวิวแหนมเนือง เป็นการนำเสนอที่ครบถ้วนทั้งภาพทั้งวิดีโอนะครับ นี่ตัวชี้วัดตัวชี้วัดด้านคุณภาพและปริมาณ ด้านคุณภาพก็คือดีมากนะครับ นี่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมดี ยี่สิบเก้า ดีมาก แล้วก็ปริมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริมาณ เก้าสิบเก้า เกือบเต็มร้อย อ่า คุณภาพดีมากนะครับ นี่คือสิ่งที่เอามารายงานเพื่อตอบโจทย์กับที่ได้รับไปปัญหาของการหา ข้อที่หนึ่งหาร้านค้า ที่มีกลยุทธ์การดำเนินงานกับข้อที่สองก็คือวิสัยทัศน์ กลยุทธ์วิสัยทัศน์และก็วัตถุประสงค์ของร้านค้าสองร้านผมเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ